สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมย้ำว่าเราเจอกันแบบนี้หน้ากล้องเวลา3คู่จัดไปนะครับแล้ววันนี้วันเสาร์ครับเรามีนัดกันไลฟ์สด2รอบรอบแรกเที่ยงวันอย่าลืมชมรมกระแสต่างประเทศ JD33 นะครับอ้าว3คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดเลยครับเริ่มที่เวลา 6:30 คู่เตะไวครับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ 17 จะเปิดบ้านเจอกับเชลซีอันดับ 7 ฟอเรสต์มี 5 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมา 0-2 นะครับโอล่าไอน่ายังเจ็บแล้วก็ต้องเช็คคริสบูธแล้วก็ซินเชนโก้นะครับที่เหลือเอเลียตแอนเดอร์สันมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษแนวรุกมอร์แกนกิฟไว้ดันเอนดอยอีกอร์เคซุสน่าจะยืนกองหน้านะครับในขณะที่เชลซีมี 11 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดลิเวอร์พูลมา 2-1 นะครับโคพาเมอร์กับเลียมดีแลบยังเจ็บตัวหลักก็มาเซตไกเซโดเอนโซเฟอร์นันเดสแนวรุกเปโดเนโตเอสเตวาลชวเปโดรนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนเนี่ยเชลซีบุกชนะ 1-0 แล้วก็บ้านเชลซีจบ 1-1 ตามหน้าเสือเขามองเชลซีบุกมาเป็นต่อนะครับฟอเรสต์อยู่ในช่วงที่กำลังขาดความมั่นใจสุดๆเลยครับในขณะที่เชลซีนี่แม่กำลังมาดีโดยเฉพาะเอสเตวาลติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่แล้วด้วยนะครับพี่เจตมองว่าขุมกำลังชั่วโมงนี้ดูพร้อมกว่ากระแสต่างประเทศไหลเชลซีด้วยนะครับวัดใจเชลซีครับจะบุกไปเบียดฟอเรสต์ที่ฟอร์มแย่ได้ครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันอันดับ 8 แมนซิตี้มี 13 แต้มเกมล่าสุดบุกไปเบียดเบรนท์ฟอร์ดมา 1-0 นะครับเรอันเอสนูรี่เจ็บลงไม่ได้แล้วก็ต้องเช็คโรดรีที่จริงๆล่าสุดก็กลับมาเล่นได้แล้วนะครับตัวหลักๆแดนกลางก็ทิจานี่ไรเดอร์แนวรุกนี่พีคทุกคนนะครับซาบินโยฟิลโฟเดนเชเรมี่โดกูเออร์ลิงฮาแลนด์กำลัง top form ครับในขณะที่เอเวอร์ตันมี 11 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดพาเลตมา 2-1 แต่ว่าปัญหาคือเดวิดมอยจะหมดสิทธิ์ใช้งานแจ็คกีลิชในสัญญายืมตัวนะครับที่ไปยืมมาจากแมนซิตี้ครับแล้วก็ต้องเช็คไมเคิลคีนเซนเตอร์แบ็กตัวหลักด้วยนะครับที่เหลือแดนกลางก็ยีซ่ากานาเกครับแนวรุกอิลิมัน NDI ไทเลอร์ดิบริงได้เครันดิลบิริฮอลผลแบนกลับมาช่วยทีมข้างหน้าเป็นเบโต้นะครับเจอกันฤดูกาลก่อนเสมอ 1-1 บ้านซิตี้เกมเยือนซิตี้บุกชนะ 2-0 ตามหน้าเสือแมนซิตี้เป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับแม่ถือว่าเสียหายครับเอเวอร์ตันกับการไม่มีแจ็คกิลิชที่จริงๆเล่นดีมากๆกับเอเวอร์ตันติดสัญญายืมตัวพี่อยากดูแล้วซิตี้เดินหน้าต่อครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กำลัง top form จริงๆนะครับกระแสไหลซิตี้ประตูแรกมาไวไหลแน่ซิตี้จะเปิดบ้านยิงขาดถึง2ประตูนะครับแล้วก็ไปปิดท้ายเวลา 3 ทุ่มอีกคู่หนึ่งครับคริสตัลพาเลซอันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธอันดับ 4 พาเลซมี 12 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เอเวอร์ตันมา 1-2 เป็นการแพ้นัดแรกของฤดูกาลนะครับตัวหลักๆก็แน่นอนมาร์เกอีคุมเกมรับแนวรุกก็อิสไมลาซาเยเรมี่ปิโนชองฟิลิปมาเตต้านะครับในขณะที่บอร์นมัธมี 14 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะฟูแล่มมา 3-1 นะครับก็ไทเลอร์อดัมองตวนซาเมนโยมาคัสทาวิเนียกองหน้าเอวานิวสันฤดูกาลที่แล้วกินกันไม่ลงนะครับเสมอกันทั้ง 2 เกมคู่นี้ก่อนเกมเขามองพาเลสเป็นต่อแม่พาเลสแพ้นัดแรกมาในขณะที่บอลหมัด 6 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีจริงๆเหมือนกัน ดูแล้วเนี่ยพี่เจษมองว่าใกล้เคียงนะครับกระแสต่างประเทศไหลบอลหมัดเกมนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อ2มุมวัดใจบอลหมัดไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป3คู่นะครับชอบไปที่เชลซีแมนซิตี้และบอลหมัดแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดวันนี้นะครับสวัสดีครับ